ครับวันนี้ผมก็มาตกที่คลอง1นะครับ ที่เคยมา ตก ชุดเดิมเลยครับอุปกรณ์ ขุดคันคุณหญิงครับรอบสตาร์ดิก FL สาย 0.8 ชุดเดิมเลยชุดประจำ น้ำขึ้นครับน้ำขึ้นเยอะเลย มีจิบอยู่ตรงซ้ายตัวหนึ่งตัวใหญ่ แล้วก็จิบอยู่ในข้างหญ้าเมื่อกี้เห็นอยู่
โดนตัวพี่
โดนตัวดูดิ
ไม่ให้วัดด้วยไง อย่านะอย่ามาขอนะ อย่ามาขอนะ
กัดหนอนจีนหนอนจีน
นี่อันนี้แบทโป
ใช่ป่ะแล้วโปเหรอ
นี่แบทโป
เฮ้ยไม่เคยเห็นเลยว่ะทรงเนี้ย นี่
ตรงกลางมันก็กัดนะพี่อาร์ต
ตรงกลางก็กัด
ตรงกลางก็กัดเหมือนกัน
เห็นอยู่จับอยู่นี่ไซส์5 ขีด
ครึ่งโลได้ไหม
5-6 ขีดอยู่เนี่ย ประมาณนี้
ไซส์สวยอยู่
5-6 ขีด
ตัวกำลังกินนะ ไม่เล็กเกิน
ประมาณ5 ขีด
เขาไม่ตกกันหรอกไซส์เขาตกไซส์โลกัน
<laughs> ทำไมมา2 คนน่ะ
ตะเบียไปนู่นไปองคลักษ์นู่นนะพี่
เหรอ
ใช่
อ้าวแล้วตะปูอ่ะ
โอ้ไม่มา
ตะปูไม่มา
แกไปเมื่อวานแล้วไงแกออกเมื่อวานแล้วพี่ปูอ่ะ
อ๋อ เมียไม่ให้ออกบ่อยๆ <laughs> เมียตี
เดี๋ยวโดนเล่น
<laughs>
<laughs> สวัสดีครับพี่
ครับ นี่ครับ
เนี่ย Little Worm ทั้งหมดเลยเนี่ย
จากบ้านผมมานี่ประมาณ20
ทีม
กว่าโลได้30ได้มั้ง
อ่า
เดี๋ยวเราปะเขามาเนี่ย วิ่งเข้ามาทางนี้ไงพี่ทางฟิวเจอร์ แล้วก็
ไม่ไกลมากแต่พระราม2อะเด็กไกล <laughs> นู่นอ่ะ
พระรามสองไกลวิ่ง แม่งโดดเลยตัวไฟสวยด้วย
คาย <laughs> ซื้อยืนอยู่นี่ตั้งนานแล้วเนี่ยมันกัดยากแต่มันมีขึ้นอยู่
ใช้อะไรทางเตนเหรอ
ตะกั่วธรรมดาทางกระเตนเนี่ย ตะกั่วธรรมดาก็ใช้
กี่กรัมพี่
สาย5กับ3แต่นี่น่าจะ5นะเอ้ย3 ดีกว่า
บางเอา5 ไปทั้งตัว5 กรัมเอา5เลยเหรอ
3ก็ได้ถ้าตีข้างล่างมันไอ้นี่ไงยืนข้างล่างมันจะต่ำแต่ถ้ายืนข้างบนใช้
3ก็ได้พี่ อ๋อถ้ายืนบนมันต้องใช้5ใช่ไหม
5ได้
ไปรอเขามาไกลแล้วเนี่ย
มาไกลดิ
ครับ ดีครับ
ไม่ได้หรอกนานๆนานๆจะเจอตัวที หายาก
เอาแค่รอดพอวันนี้มีเวลาทั้งวัน
<laughs> เอาแค่รอดพอแล้ว
เอา แค่รอดพอ
โอ้ มีไซส์อยู่แล้ว มีไซส์ เท่าไหร่วะนะ4-5 ขีด ได้อยู่5 ขีด หลุดปะน่ะ
โอ้ยอมมิดเลย เฮ้ย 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 เฮ้ยคันใหม่ว่ะ
คันใหม่ว่ะ
เฮ้ย
ใหม่เขาเก่าเราเนี่ย นักเกมมาอีกคนครับเนี่ย มาโซ่วัดปลาโชว์ไปหนึ่งตูหนึ่งที
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ช่างปลาเหอะแดกข้าวต้มแล้ว ได้เอ๋ นี่
นี่
ขอรูปนิ่งหน่อยครับ นี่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 
เฮ้ยข้าวต้มมุดว่ะ
ไม่เรียกกันนะไม่ดึงกันนะ
ว่ายย้อนเปล่า เฮ้ย ไม่กัดดีจังวะ เฮ้ย5 ขีดอีกแล้ว อืด สายเดียวกันเลยหลุดพอดี โอ้เขามาว่ะ
ฮะ
ฉายานี้เขามาว่ะ ฮะ หมด <laughs> ถ่ายรูปเปล่า
ไม่ถ่ายแล้ว
ไม่ถ่ายแล้วเหรอ
พอแล้วรูปเดียวพอแล้ว
แล้วพี่ออก
เดี๋ยวตามมาเรื่อยๆแหละพี่
ฮะ กัดอยู่หน้าย่า
โดนแล้วครับ
รอดก็ชื่นใจแล้วพี่
โอ้โหรอดตั้งแต่เช้าแล้วดูเนี่ยสายดีด้วย เหลือคนนี้ครับเหลืออีกคนยังไม่รอด <laughs> เหลืออีกคนยังไม่รอดเนี่ย
ถ้างานนี้ไม่รอดงานหน้าต้องมาล้างแค้น
แต่ถ้า รอน้ำลดอ่ะลดกว่านี้มันจะกินดีหรือไม่ก็
มันน่าจะไม่ลดแล้วแหละพี่
ร อให้น้ำมัน ใสกว่านี้หน่อยให้มันดีกว่านี้หน่อย
น่าจะนิ่งแล้ว ไม่น่าจะมีแต่โคก
ให้น้ำมันดีให้ดีกว่านี้หน่อยเดี๋ยวมันจะน่าจะกัดกว่านี้กัดง่ายกว่านี้
ตัดง่ายกว่านี้
ได้ตัวใหญ่ไปแล้วครับ นะออมเรา ดู ตัวใหญ่
มีไซส์
ใหญ่ ใหญ่อยู่
ปลาดาบปะเนี่ย
เหมือนดาบเลย
ก็หมังนี่โอ้บางบอย
ดาบจริงด้วย
แหลมเลย ถ้าไม่ดาบใหญ่นะพี่อาร์ต
ใหญ่อยู่แต่ไม่ดาบก็ตัวประมาณ 8-9 ขีดอะ
แต่โลเลยเนี่ย
8 ขีด
แสดงมันระแวงจัดเลยนะ
ใช่
จนแม่งดาบ
ตัวที่3แล้วเนี่ยใช่ไหม
ใช่พี่ ตัวแล้วบาง
กัดผมเมื่อกี้เนี่ยคุณขโมยปลาผมอะ
ตัวคุณอ้วนบากเลยเมื่อกี้
ไม่เมื่อกี้ที่มันไก่
เสียง
ไม่อร่อยดิเหยื่อนั่นไม่อร่อย
โอ้กัดดีอย่างวะวันนี้มือไม่ขึ้นเลยไม่กัดเลยกัดแค่2 ที3 เอ้ย4 ทีนี่หว่า กัดละคาย
ก็เมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้ทีที่3แล้วก็นั้นทีที่4
ได้วัด2ทีติดแค่ตัวเดียว ออกซ้ายปะเนี่ยไหลไปทางซ้าย ออกซ้ายนี่ไง ใช่ปะน่ะ
เอามาเกี่ยวเหยื่อ
ใช่ปลาเหรอ เฮ้ย
เฮ้ยสวยอยู่
เฮ้ยได้อยู่
บ้าพลัง เฮ้ยตัวนี้ไม่ short body นี่ปลาสมบูรณ์ต้อง
ตัวที่2
ใครก็ตกกันปลา short body อ่ะ
แต่ปลาสมบูรณ์
เปล่าอ่ะเต็มเลย แต่ที่โดนสามที่ตรงนี้กัดแรงหมดเลยนะพี่ไม่เบา
อืม
ตัวใหญ่ที่โดนก็กัดแรง
กัดแรงดูเม็ดท่วมเลย มีไซส์วะเนี่ย ไซส์ไล่ๆกันเลย <laughs> 3 ตัวไล่กันหมดเลยไซส์ โดนว่ะวันนี้โดนว่ะ
บางบอยแม่งฮอตช่วงเย็นว่ะ ตัวนี้สวย
โอ้ยไซส์ดีอยู่ใหญ่อยู่เฮ้ยตัวเป็นแผล
พี่โดนอะไรมาพี่
ไม่รู้เนี่ย
กัดกันเหรอ
จับคู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
ปลาจับคู่เลยนะ
ใช่มัน
ใช่ไหมมันกัดกันป่ะ
เหมือนโดนอะไรกัดตัวอะไรกัด
โอ้มันก็ยังมีมานะ
ดูดิ เกล็ดหลุดเลยเนี่ย
แล้วมันกัดกันเอง
โดนตัวเงินตัวทองกัดเปล่าไม่รู้เนี่ย
เดี๋ยวแทนแล้วกัน บางไม่มาความปังเอง
เอาเรื่องอ่ะ
ไม่ยอมดังอ่ะนู่นไม่มี มีตัวนึง
กัด
เอาทางไหนเอาแล้วนู่นเอาแล้ว อยู่ว่าพี่อาร์ต
ออกซ้าย
เบรกก่อนด้วย ออกซ้ายอยู่เด็กตึง
ใหญ่ด้วย
ได้อยู่ได้อยู่พี่อาร์ต ถ้ามีแผลเหมือนกันนี่ชัดเลยนะคู่มันตัวเมื่อกี้
<laughs> จับคู่เอ้ย
อุ้ยพอๆกันเลยอุ้ยใหญ่กว่า
ตัวใหญ่ตัวนี้น่าจะ
ใหญ่กว่า
8ขีด
พุงป่องเลย มันอิ่มอ่ะ
โอ้โห8จะได้แน่นอนตัวนี้
มันอิ่มนะ พุงป่องเลย ยายบอกไม่ตกหรอกปลาเล็กๆอ่ะยายเขาไม่โต๊ะปลาเล็กอ่ะ
โอ้โหตกปลาเล็กหลายตัวดีกว่า <laughs>
สวยเนี่ย
ตัวที่สอง
พุงป่องเลย
ชิงวันนี้เรามาประมาณ8ชีวิต พี่ชายกี่ตัวแล้ว
อะไรเอาที่ได้หรือที่หลุด
เอาที่หลุดดีกว่า
ที่หลุดประมาณ
ที่ได้ไม่ถามเพราะว่าไม่อยากทำร้ายน้ำใจ
เอาที่หลุดประมาณ7ตัว
ที่ได้
ได้ในถังไปดูเอายังไม่มีเลย
<laughs> ฮะ
เปิดกล้องวะน่ะ
เปิดนี่ไงเปิดเดินถ่ายอยู่นี่ไง <laughs> กี่ตัวนะโนด
5 ตัวครับ
5ตัวเหรอ แล้วโซ่กี่ตัว
รวมมาล่ะ
เฮ้ย
4
สู้เดียวได้เปล่าเดีย8
นะ
เดีย8นี่ ไปไหนอะ
ข้างหน้าดิ
ข้างหน้าไหนอะ
ก็อย่าไปคนเยอะ
<laughs> เสียงรถ <laughs> กัดครับ สถานเลยกัดแรงมากครับตัวนี้ ตัวใหญ่ด้วยครับ ขึ้นยังไงครับเนี่ย ตัวใหญ่ด้วย ครับ ว้าว สุดยอดเลย ใช่ครับเกือบโลตัวนี้ ประมาณ 8-9 ขีด 8 ขีด กลับก่อนกลับยังอ่ะพี่ชัยกลับยังอ่ะ
กลับดิกลับพร้อมกันดิ
ต้องขับ
เดี๋ยวเขากลับนานนะโซ่แต่ผมอยู่ได้ถึงเที่ยงคืนนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโชคดีครับ
เจอกัน
โอเคครับ
กลับด้วย
ค่อยดีพี่ค่อยๆไปอย่าให้ใครแซง
<laughs>
ปทุมแม่งชอบปาดผมบอกให้ ไม่ติดกันลุง ปทุมแม่งชอบปาดรังสิตแล้วท่าน
อ่า
ก่อน
หมดเวลาแล้วครับ ได้เวลากลับแล้ว วันนี้3ตัว